เอา ลูกใหญ่ ขึ้นแล้ว ลูกใหญ่เลย
เรามาเที่ยวงานบอลลูนครับวันนี้
เป็นรูปลายปุนเสือใช่ไหม
เสือเสือเสือ
เริ่มใหญ่แล้วครับ เริ่มพองแล้วครับ พองใหญ่แล้วครับ
ไม่ต้องภาค เสียงดังเสียงดัง
เสือก็เริ่ม ตั้งแล้วครับ ลูกใหญ่มากครับ
การพ่นไฟใส่บอลลูนนะครับวันนี้เรามาเที่ยวงานบอลลูนสองลูกนี้ขึ้นไปแล้วลูกนี้ขึ้นลำที่สาม ฝรั่ง
คุณนั่งเนี่ย
ไม่ พ่นไฟเข้าไปแล้วไปดูฝั่งนู้นเถอะ
ไหน
อ้อมไปดูฝั่งนู้น
ไม่จับหัวไว้
เขาจะพ่นไฟเข้าไปข้างในครับเพื่อให้มันร้อนแล้วมันก็จะลอยขึ้น เหตุผลที่บอลลูนลอยขึ้นได้เพราะมันมีความร้อนครับ สบู่ดูฝั่งนู้นเถอะ ครูครับ
นะ
อ้อมไปดูฝั่งนู้น
เอาไป อยู่นี่
มันจะลอยขึ้นแล้วครับ อันนี้คือถังแก๊สนะครับนี่พัดลมครับ เขาเตรียมพัดลมเอาไว้ มันจะค่อยๆลอยขึ้นแล้วครับ ไปแล้วครับเสือ เสือลอยไปครับเสือ ครับเสือ ว้าว
ไทเกอร์
เสือตัวใหญ่มากครับคุณผู้ชม คนญี่ปุ่น
เสือคาดดาว สวยมากครับ แต่ก็ติดตั้งกัน3ลูกครับคุณใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ มันจะล้มใส่คนหรือเปล่าครับคุณผู้ชม
มันต้องเติมแก๊สเข้าไปเยอะๆ ให้มันพองหน่อย
ตรงนู้นมีอีก2ลูกนะครับ2ลูกนั้นเขาเรียกว่าอะไรเขาสูบไปแล้วอันนี้เขาจะมาสูบลูกที่3ให้เราได้ดูกัน
แต่หน้าสวยนะ หน้า
แต่ว่าอันนี้ขึ้นไม่ได้จริงนะครับอันนี้เป็นโมเดลเฉยๆนะถ้ามีโอกาสได้ดูของจริงที่คนขึ้นได้ผมจะพาผู้ชมไปขึ้นแต่ไม่รู้ว่าจะไปดูที่ไหนนะฮะ
เขาต้องบอกมีพื้นที่กี่ไร่
5 ไร่ครับ
โอ้5 ไร่
เขาบอกต้องมีพื้นที่5 ไร่ถึงจะบรรลุลูกใหญ่แต่นี้มันไม่ค่อยกว้าง
แต่กลุ่มนี้เขามาจากเชียงใหม่
อันนี้เข้ามาจากเชียงใหม่นะผู้ชมครับ3ลูกนี้
คุณยืนนี้ได้ถ่ายรูปคุณ
นู่นคือลูกที่3นะครับ เขาจะลากมาทางนี้นะครับ ประเทศ อินเดีย3ลูกนะครับคุณผู้ชมครับ
เอ๊ะถังเนี้ยไปรถ
มันลูกใหญ่จริงๆนะผู้ชมอันนี้แค่ของปลอมยังว่าลูกใหญ่คิดดูของจริงจะขนาดไหน ดูลูกนี่มันใหญ่กว่าตัวผมอีกนะผู้ชม ผมสูงประมาณ160กว่านี่น่าจะประมาณ2 เมตรได้ผู้ชมอันนี้โมเดลบอลลูนไม่ใช่ของจริงนะครับคิดดูของจริงจะใหญ่ขนาดไหนอันนี้แค่ของโมเดล อันนี้มาดูบอลลูนอีกวันหนึ่งนะครับอย่างรอบที่แล้วเราไปดูที่ งานวิ่งลอยฟ้าเมื่อปีที่แล้วแต่ปีนี้เราก็มีโอกาสได้ดูอีกนะครับ ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สระบุรีนะครับคุณผู้ชม ผมจะ ข้ามฝั่งไปดูนี้ ดูดิคือบอลลูนเนี่ยมันต้องเติมไฟตลอดถ้ามันไม่เติมไฟตลอดมันก็จะแฟบนะผู้ชม ดู นะครับ วู้ลูกนี้ เขาพ่นไฟใส่เข้ามาข้างใน แบบร้อนมากเลยคุณผู้ชมดู บอลลูนพ่นแก๊ส เขากำลังจะเปลี่ยนเชือกอยู่หรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจ ดูใหญ่มากเลยนะ โคตรใหญ่เลยคุณผู้ชม บอลลูน มีแล้วอีกลูกนึงไปไหนอ่ะ ผมไปจะหาอีกลูกหนึ่ง อ๋ออีกลูกหนึ่งกำลังลอยคุณผู้ชมอีกลูกหนึ่งกำลังลอยนะ อีกลูกหนึ่งกำลังลอยอยู่บนท้องฟ้า อันนี้ไม่รู้ว่าเขาปล่อยให้ลอยจริงๆได้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ เติมแก๊ส ไฟมันแรงมากเลยผู้ชม แต่ผมยังไม่เคยขึ้นนั่งบอลลูน สมมติว่าถ้าสมมติมีโอกาสได้ขึ้นจะพาไปขึ้นแต่อันนี้มันขึ้นไม่ได้มันลูกเล็กนะครับ ไปครับ อู้ไปแล้ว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 มันลอยไปแล้วผู้ชมลอยไปแล้ว
สาย
ลูกนู้นลอยไปแล้วผู้ชมไปแล้ว แต่มันมีสายรั้งเอาไว้มันไม่ขึ้นไปบนท้องฟ้าหรอกผู้ชมมันมีสายรั้งเอาไว้อยู่ ลูกใหญ่มากเลย ไปแล้วบอลลูน มันจะขึ้นหลังคาไหมผู้ชมเรามาลุ้นกันเรียบร้อยลงหลังคา แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขามีแบบดึงเชือกอยู่เหมือนคล้ายๆว่าวอ่ะผู้ชม มีทั้งหมด3ลูกนะครับในวันนี้ เรามาวันแรกเลยวันที่26จริงๆมีอีก3วันนะครับ26 27 28แล้วก็3พฤศจิกา นะครับผม ดูคนมามุงดูเต็มเลยนะ แต่มันร้อนมากเลย จริงผมไม่ได้เป็นคนเกลียดความร้อนแต่ว่ามันก็ น่ารำคาญอยู่เหมือนกันเวลามันพ่นไฟ
เอาคุณมาตั้งอย่างนี้เลย
เดี๋ยวรอปีหน้าเขาอาจจะลูกใหญ่มาลูกใหญ่ที่คนขึ้นได้ แต่ว่าปีนี้ก็คิดว่าจะเอาลูกใหญ่มาแต่ก็เป็นลูกเล็กแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยรอปีหน้า 1 2 3 3ลูกนะครับผม
ลูกใหญ่
ว้าว ดูเขาพ่นไฟใกล้ๆครับ เขาพ่นแก๊ส พ่นแก๊สสนั่นเลย นี่ครับ